ร้านต่อมาเราข้ามมาปุ๊บมาที่ไท่กงข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบนี่เองค่ะทุกคนเรียกได้ว่าเป็น signature ของทางร้านไท่กงเลยนะคะ จะมาเป็นข้าวอบหม้อดินแบบนี้เลยค่ะทุกคนจะบอกว่าข้าวอบเนี่ยเขาทำหม้อต่อหม้อนะคะ ไม่มีการแบบว่าทำไว้ตักมาให้เราทานนะหนึ่งหม้อใช้เวลา 10 กว่านาทีก็เสิร์ฟเราแบบร้อนๆทานได้เลยนี่เองค่ะ 1 2 3ข้าวอบมันไก่จริงๆ แบบว่าสีเหลืองอร่ามกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ซึ่งในเซตนี้เนี่ยจะเสิร์ฟมาพร้อมกับไก่ต้มนะคะแล้วก็จะมีซอสแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นสูตรจากทางประเทศจีนแท้ๆเลยค่ะ ไก่ต้มก็จะมีความพิเศษแบบนี้ดูชุ่มฉ่ำช่ำชุ่มมาก นุ่มมากข้าวแบบคือมันมีความนุ่มมากแล้วก็เม็ดเรียงตัวสวยแบบนี้ ไก่เนี่ยคือแบบนุ่มแบบนุ่มไปเลยกัดขาดนุ่มมากๆอร่อยมากๆค่ะ ตัวนี้เป็นนี่เลยค่ะข้าวอบว้าวเราจะทานคู่กับตัวไก่ต้มซอสซีอิ๊วนี่เองข้าวเขาเรียงตัวสวยแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาเป็นข้าวเกรดส่งออกนะคะทุกคนไก่ตัวนี้จะแตกต่างกับตัวไก่ต้มธรรมดาเพราะว่าจะมีความหอมซีอิ๊วมากกว่าแล้วก็จะมีรสชาติที่แบบว่าเข้มข้นขึ้นมานิดนึงนะคะสารภาพในปกติถ้าเราไปทานข้าวมันไก่ไทยเราจะพูดว่าอะไรคะข้าวมันไก่เนื้อน่องเพราะอะไรเนื้อน่องนุ่มที่สุดแต่มาที่นี่ไม่ต้องบอกนะคะนุ่มทุกจานไม่ต้องบอกว่าเอาส่วนไหนอะไรยังไงเพราะว่านุ่มหมดเลยค่ะแล้วก็อร่อยมากๆเพราะว่าเราใช้ไก่เบญจานี่เองค่ะนี่ไก่เบญจานะคะจาก CP นะคะจะบอกว่าเป็นไก่ที่บอกว่าเขาถูกเลี้ยงด้วย superfood นะคะไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวกล้องหรือว่า flaxseed นะคะแล้วเขาก็มีประโยชน์ด้วยมีโอเมก้า 3 ที่ดีต่อสมองแล้วก็หัวใจค่ะมีความนุ่มมากกว่าไก่ทั่วไปถึง 50% ขอชิมต่อก่อนนะทุกคนจะมีทั้งตัวหมูแดงแล้วก็หมูกรอบด้วยค่ะตัวหมูกรอบก่อนเลยดีกว่า มาสตาร์ดไปเลยจ้า โอ้นุ่มมากแล้วคือตัวหนังที่กรอบมากใช้เวลาในการแบบย่างในเตาอั้งโล่3 ชั่วโมงอะทุกคนในส่วนของหมูแดงกันบ้างทุกคนหมูแดงนะคะใช้เวลาในการหมักเนี่ย2 วันนะคะแต่ว่าใช้เวลาในการทำหรือว่าย่างเนี่ย1 ชั่วโมงเท่านั้น สู้ลิ้นสู้ฟันแล้วก็มีความแบบเต็มปากเต็มคำของความเป็นหมูแดงมากค่ะตัวซอสเสริมมาได้อร่อยมากเหมือนมีความเป็นซีอิ๊วเบาๆแล้วก็โรยงามาเลยหอมมากๆค่ะใครนะคะที่ชอบทานข้าวมันไก่ไหมมิ้นพวกข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงหมูกรอบแนะนำให้มาไท่กงข้าวมันไก่แต่ยังไม่หมดเท่านี้รามคำแหง64 Food Hub ของเราเดี๋ยวเราไปอีกร้านหนึ่งกันต่อไปค่ะทุกคนไป
Food Diary กินกับแอร์มิ้นโนค่ะ